เสียงธรรมยามเช้า วันอังคารที่ 16 เดือน กันยายนพุทธศักราช 2568 เช้านี้ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมหทัยนเรศหาดใหญ่ เป็นช่วงเวลาของการกลับมาเติมองค์ความรู้คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เป็นธาตุชีวิตเป็นธาตุต้นกำเนิดก่อเกิด สรรพธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายมีขึ้นปรากฏขึ้นได้เพราะเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยอันสำคัญ แห่งการเกิดก็คือความไม่รู้คืออวิชชา อวิชชามีอะไรเป็นแดนเกิด อวิชชามีจิตเป็นแดนเกิดจิตเป็นมหาเหตุมหาปัจจัย เรื่องราวทั้งหลายจะไม่บานปลาย จะไม่ยืดยาว จะไม่เป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิด ที่วกวน ยาวนาน ก็แค่ทวนกระแสกลับคืนสู่บ้านแห่ง ธรรมธาตุนั่นเอง บ้านที่แท้ บ้านดั้งเดิมก็คือ จิตนั่นเองจิตเป็นธรรมธาตุธาตุตั้งต้น เป็นต้นกำเนิดเป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม เมื่อจะยุติ สังสารวัฏ ก็ทวนกระแสกลับ ตื่นรู้อยู่ภายใน สังสารวัฏเกิดที่ใด ก็เกิดที่จิต สังสารวัฏยุติที่ใดก็ยุติที่จิต ที่เริ่มต้นแห่งสังสารวัฏและที่สุดจบ แห่งสังสารวัฏก็คือจิต ดังนั้น การที่จะ ออกจากวัฏทุกข์พ้นจาก วัฏวนพ้นจากการเกิด ไม่มีทางอื่นที่จะ ลัดตัดตรงเท่ากับทวนกระแสกลับมาที่จิต ไม่มีความยุ่งยากซับซ้อน ไม่มีความลำบาก ไม่มีความยุ่งยาก แห่ง มรรควิธี แค่ทวนกระแสกลับสู่ที่ ธรรมธาตุตั้งต้น หรือต้นธาตุต้นธรรมนั่นเอง เพราะจิตเป็น ธาตุตั้งต้น มโนบุพพังคมาธรรมา ธรรมทั้งหลายมีจิตเป็นหัวหน้ามีจิตเป็นประธานมีจิตอยู่ก่อน เมื่อจะรู้แจ้งธรรมก็ทวนกระแสกลับมาที่จิตก็ เป็นการลัดตัดตรง เป็นความไม่อ้อมค้อม ไม่เนิ่นช้า ไม่ วกวน ไม่สับสน ด้วยการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเท่านั้น ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในเป็นเช่นไร มีคำถามมากมาย เมื่อใช้ความจำใช้ความคิดใช้ความรู้อื่น นอกจาก ตอนนี้ฟังแล้วรู้ไหม ได้ยินไหม รู้นี้ใครรู้ ถ้าเห็น ความจริงได้ว่ารู้ก็รู้เอง คิดก็คิดเอง คิดเองรู้เอง ความเป็นเองแห่งธรรมนี้ ไม่มีเรา ก็ยุติ การทำทุกอย่าง เพราะว่าทำไปทำไม ก็ในเมื่อความเป็นธรรมเป็นความสมบูรณ์ อยู่แล้ว โดยไม่ต้องทำอะไรขึ้นมา ในความเป็นธรรมที่ชื่อว่าธรรมธาตุ สมบูรณ์ในความเป็นธรรมธาตุไม่ต้องทำไม่ต้องรักษา ไม่ต้องสร้างไม่ต้อง อะไรสักอย่าง ส่วนธรรมชาติที่เกิดได้ดับได้บนธรรมธาตุนี้ ที่กระเพื่อมไหว อย่างเสียงหรือการได้ยินนี้ ก็กระเพื่อมไหวบนธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เขาเป็นเองใช่หรือไม่ ความเป็นเองเช่นนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรกันอีก ความไม่ต้องทำอะไรเอง ความเป็นธรรมทั้งหมดเป็นความสมบูรณ์พร้อมเป็นความบริบูรณ์พร้อมเป็นความบริสุทธิ์หมดจดพร้อมแห่งธรรม แล้วต้องทำอะไร ก็ยุติการกระทำนั่นแหละเป็นที่สุดจบยุติการกระทำทุกอย่างเพราะ รู้แจ้งความเป็นจริงแห่งธรรมว่าเป็นเองทุกอย่าง เป็นเองเพราะไม่มีเหตุปัจจัยใดไปกระทำ เป็นเองเพราะมีเหตุปัจจัย ให้เป็นไปและสิ้นสุดสลายไปเพราะหมดเหตุปัจจัยทั้งหมดนี้เป็นความสมบูรณ์ คือไม่ต้องเติมไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องตัดไม่ต้องทำไม่ต้องอะไรสักอย่างเห็นได้ไหมตอนนี้ การ รู้เห็นตามความจริงเท่านั้นแหละจึงยุติการ เวียนว่ายในวัฏทุกข์พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด เพราะไม่ทำอะไรขึ้นมา รู้แจ้งความจริงว่าทั้งหมดเป็นเอง สังสารวัฏเป็นไปเพราะอำนาจแห่งอวิชชาหรือเหตุปัจจัย แค่ทวนกระแสกลับมารู้แจ้งความเป็นจริงอวิชชาก็พลันสลายไปถูกเพิกถอน ถูกลิดรอนอำนาจ เป็นการลัดตัดตรง สังโยชน์ทั้งหมดทั้งสิ้น10ประการ มีอวิชชาสังโยชน์เป็น ตัวหลักสำคัญ เมื่อตัวหลักสำคัญล้มพัง สลาย หายไป สังโยชน์ทั้งหลายก็ไป ไม่เหลือหลอเพราะนั้น ประโยชน์อะไรกับการไปละไปวางไปทำให้ยุ่งยากและซับซ้อน ก็แค่ ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในไม่รู้ก็รู้ว่าไม่รู้ก็จบแล้ว เข้าใจก็รู้ว่าเข้าใจไม่เข้าใจก็รู้ว่าไม่เข้าใจ รู้ก็รู้ ไม่รู้ก็รู้ว่าไม่รู้ก็จบทุกอย่าง ไม่มีที่ไม่รู้ ทุกอย่าง เขารู้ของเขาเอง และจะไหนต้องไปฝึกรู้ จะไหนไปต้องพยายามรู้จะไหนต้องแทรกแซงการรู้จะไหน ความพยายามที่จะรู้กันอีกเล่า ให้ประจักษ์แจ้งเต็มหัวใจตอนนี้ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เป็นเอง เมื่อเป็นเองแล้วต้องทำอะไรกันอีกก็ยุติการทำก็อิสระ ก็พ้นจาก ความทะยานอยากพ้นจากการเรียนรู้พ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการจบสิ้น หมดเกลี้ยงจบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดด้วยการยุติ ด้วยการไม่ทำนั่นแหละอวิชชาก็เลยพังทลาย แต่เมื่อไหร่ยังมีการกระทำ ก็คือสังขาร มี อวิชชาก็มีหน้าที่ทำงานต่อ เมื่อหยุดการกระทำ รู้แจ้งความเป็นจริงแห่งธรรมที่ไม่ต้องทำนั่นอวิชชาพังทลาย สลายกลายคืน เป็นธรรมทั้งหมดโดยไม่มีไม่เป็นไม่มีใครเป็นอะไรกันอีกเป็นการสุดจบทั้งสิ้น ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด พร้อมพรักด้วยองค์ความรู้บริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวด จงแผ่ออกไปให้ไพศาล ด้วยการให้ไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณต่อสรรพดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะอยู่ ณ มิติใด อณูใด ปรมาณูใด ถูกพลังกดทับด้วยมนต์ดำคาถาอาคมใด ด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใด ด้วยสัจจะใด ด้วยความไม่รู้ใด จงมลายหายสิ้นไปเถิด จงแจ้งประจักษ์ในธรรมที่กล่าวไปแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น จบสิ้นการศึกษา หมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ พ้นจากการเกิดได้อย่างเต็มหัวใจ และจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะมาเถิด มาทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอาจารย์และพี่น้องอันเป็นสัจจะแห่งพุทธะหนึ่งเดียวกัน ทำหน้าที่ในการรื้อสัตว์ยังสรรพดวงจิตพ้นจากวัฏฏทุกข์ให้หมดให้สิ้น เป็นการปิดวัฏฏทุกข์ให้จบลงในยุคนี้ เป็นการทำหน้าที่ลดน้ำครั้งสุดท้ายไปด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณด้วยเทอญ